นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไม่เชื่อก็เชื่ออีกแล้วจ้ะ เว้าอีกก่อน Farang Fang Kong ย่างเข้ามาเจอเลยจ้านี่น่ะ ป๊าด เดี๋ยวถุงมือก็ยังบ่ใส่ Farang Fang Kong ก็บ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของ เบิ่งแน่ ยังอ่อนๆงามๆอยู่จ้ะ ย่างเข้ามาเบิ่งก่อนนะว่าซั่น พ้ออีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามๆเลย นี่จ้า อีกดอกหนึ่ง ปิ้ว โอ้ย มีลูกน้อยนำ อุ้ย ลูกน้อยยังแข็งอยู่ ไว้ ป๊าด ดอกเห็ด งามอีหลีเด้อจ้ะ แข็งเป่งเลย อันนี้เดือนธันวาแล้วเด้อจ้ะ เดือนธันวาแล้ว ต้นเดือนธันวาจ้ะ นี่จ้า อีกดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ สะออนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เจออีกละสองดอกงามงาม ป๊าด ขาแม่พ่อมึง ป๊าด ติดกัน ขางามๆ เห็ดเดือนธันวาเด้อจ้าเด้อ ยังมีงามๆอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ผึ้งหวานอีกดอก โอ้ย ผึ้งหวานดอกงามๆพุ้นน่ะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เอากล้องก็ได้ นี่จ้ะ เบิ่ง ย่างมาเจอ ดอกใหญ่คูลูอยู่เน่าแล้วจ้ะพุ้นน่ะ ผึ้งหวานนั่นล่ะจ้ะ ทิ้งเพิ่นไว้นี่ล่ะจ้ะ คุณประกรณ์ลาวย่างมาพ้ออัน เห็ดหนังไก่เนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะ นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่ เพิ่นดอกใหญ่เพิ่นแตกเลยละ เอาได้จ้ะเนาะ เอาได้ เพิ่นมีหมู่เพิ่นอยู่ในอันตู้บ้านเฮาน่ะ เบิ่งเข็มเพิ่นจะเต็มอยู่เลยพุ้นน่ะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเคลียร์เข็มอยู่บ้านอ่ะ อันนี้สามดอกกลุ่มแตกเบิดแล้วเนาะ คนย่างผ่านะ เอาได้คือเก่าจ้ะ ไป เอาไปลวกน้ำเพิ่นกะแข็งอันตันคืนจ้ะ แซ่บจ้ะ เห็ดอันนี้แซ่บ ไป <laughs> เราอยากโชว์ให้เบิ่งหั่นเด้จ้ะ ไป เพิ่นจะมักออกนำหญ้าแบบนี้ หนังไก่น่ะจ้ะ นี่ หญ้าจั่งซี้จ้ะ นี่ อันนี้หยังก็ หมวกส้มยังออกเสยอยู่จ้ะ เบิ่งแหน่ โอ้ เดือนธันวาเด้อจ้ะนี่ หมวกส้มสองดอกจ้ะ เจออันเห็ดด้ามขาเหลืองหรือว่าคันตะเลนอีกดอกหนึ่งเด้ เมื่อกี้นี่เขาอันเอาไปก่อนแล้วล่ะจ้ะ เห็นเขาไปอยู่เมื่อกี้นี่สองคนย่างมานี่ล่ะ Farang Fang Kong มาทีหลังเขา <laughs> นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะ เห็ดหนังไก่ เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะ สงสัยยังบ่เย็นบ่ย่างปานใด ยังบ่ออกหลายเนาะพ่อมึงเนาะ เด้ <laughs> จ้ะ นี่จ้ะ เผิ้งหวานอีกดอกหนึ่ง ตูดปูดอยู่ โอ้ เอาไปจ้ะ เดี๋ยวไปอันลอกแกงเอา ซ่อมแกงเอา ได้อยู่จ้ะ จ้ะ หมวกส้ม หมวกส้มยังอ่อนๆน้อยๆอยู่จ้ะ Farang Fang Kong บ่เอาดอก ผู้ใดมักเนาะจ้ะ คือฮอดผู้เพิ่นมัก นี่จ้ะ หนังไก่ ดอกเดียว เพ้อเวอร์อยู่พุ้นน่ะ ดอกแท้ดอกว่า โอ้ ติโถ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ขาก็ใหญ่พอขา ออกจังได้อยู่ดอกเดียวแท้ เพิ่งถนนหนทาง ป่าหาเห็ดเฮาฤดูหนาว วันที่ 3 เดือนธันวา เบิ่งป่า ใบไม้จนว่าสิโลนเบิดละจ้ะ เฮายังมาหาเห็ดอยู่ คนก็หลายคือกันจ้ะ เห็นคนอยู่ ข้างหน้าพู้น ลิบลีพู้นกับคน เห็นคนหาเห็ดนำกันหั่นสามคนละจ้ะ บางคนย่างเล่นหลายอยู่ เฮาก็พอได้แน่อยู่จ้ะ ในตะกร้านั่นเด้ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆก่อนจะสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง คิดว่าจะบ่มีต่างมาย่างเล่นจะได้เสยแหม หน้านี้ผู้ใดสิคิดเนาะจ้าเนาะ ย่างเล่นชมบรรยากาศในป่าบ้านเมืองของเขาไปนำกันจ้ะ เห็นแล้วไหม พี้ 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 สามดอกพ่อมึงมาแม่ หนึ่ง สอง นี่จ้า นี่ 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 เห็นแล้ว ป๊าด ตั้งโตดโปดอยู่บ่มีไผเห็น สามพุ้นน่ะ ป๊าด ป๊าด บ่มีผู้ใดเห็นได้จังไดจ้า เบิ่ง ดอกงามๆ เลยนี่แหม ป๊าด ดอกเห็ดน่ะ ดอกงามๆ จ้า บ่มีคนเห็น ป๊าด
ดอกนี้ดอกใหญ่ปะ
ดอกนี้ดอกใหญ่ นี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาตั้งเรียงกันได้จังไดเบิ่งแน่
ป๊าด ขางาม
โอ้ย ป๊าด ขางามๆ งามๆ ปิดคุย ปิดคุย เบิ่ง ป๊าด เห็ดเดือนธันวาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ ย่างมาเมื่อกี้นี่อัน ซอกหาว่าซั่นจ้ะ ย่างซอกหานึกว่าแม่นบ่มีจังไดจังมาตั้งตูดปูดอยู่จ้ะ ของแท้แน่นอนเด้อจ้ะ อันนี้เด้อ ของแท้แน่นอนนะคะ บ่ได้จกตาจ้ะ ออกอีหลีได้อีหลีอยู่จ้ะ เดี๋ยว Farang Fang Kong สิหาอันหมู่มันต่อจ้ะ ว่ามันสิมีบ่เนาะจ้ะ ไป
มีอีกบ่
นี่จ้ะ เห็ดเกาลัด เห็ดเกาลัดก็ออกหลายหลาย แข็งเป่งเลยจ้ะนี่ ป๊าด ขาบักใหญ่ๆ เบิ่ง ขาบักใหญ่ๆ แข็งๆ เห็ดเกาลัดนี่ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่า Farang Fang Kong บ่เอาจ้ะ Farang Fang Kong บ่เอาจ้ะ ผึ้งหวานอีกดอก โอ้ ขางามๆ จ้ะ งามๆ เออ จ้ะ เบิ่ง เอาได้บ่นี่ ป๊าด แข็งอยู่เด้ล่ะเฒ่า โอ้ <laughs> เอาไปแกงมื้อนี้ได้อยู่จ้ะนี่ แกงมื้อนี้ โอ้ย ขาถืกอัน เด้
ถืกจอบบ่ได้
บ่เอาดอกเนาะ
เออ มันโวบเบิดละ
แข็งอยู่แต่หังโวบหังอัน
บ่ มันเจาะ มันโกน
เจาะอันโกน เราบ่เอาดอกเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเสียดายดอกเนาะ อะ เอาไว้ซะเนาะ เอาไว้เพิ่นก็เป็นเชื้อคือเก่านั่นล่ะจ้ะ บ่เอาดอก ดอกนี่ งามคักพ่อมึงเอ้ย พุ้นน่ะ ว่าแต่สิบ่มี มีอีกเสย โอ้ย งามอยู่ อ่อนๆ อ่ะ ดอกหนึ่งมาเบิ่งนำกันว่าจะได้บ่จ้ะ นี่ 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 เด้ โอ้ ดอกกระถืกเจาะแต่ขาจะได้บ่เนาะ จับเบิ่งก่อน โอ้ ขาได้อยู่เฒ่า เด้ ขาดีเบิดอยู่ เด้ งามอยู่ แต่ว่าหมวกถืกเจาะจานเด้ ได้อยู่ แม่พี่น้องจ้ะ มันตาสะออนเห็ด เห็ดเดือนธันวา เออ นี่ วันที่ 3 ธันวาเด้อจ้ะ Farang Fang Kong มาน่ะ ลงคลิปจะไปเป็นวันที่ 4 นั่นล่ะจ้ะ สะออน ให้อวดในเด้อจ้า ขออวดในถอยมันงาม หมวกส้มจ้ะ หมวกส้มนี่ยังอ่อนๆอยู่ โอ้ ขาแม่ Farang Fang Kong บ่เอาดอกจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งว่า เดือนธันวามันยังมีเห็ดหยังแน่ ไอ้คนที่อยากมาเก็บมาหยังเด้อจ้ะ เห็ดหมวกส้มยังมีอยู่ตลอดจ้ะ ย่างไปไสก็พ้อ อ่อนก็มี แก่ก็มีจ้ะ ดอกงามงามเบิ่งแน่ สะออนเด้ แต่ดอกงามๆน้อยๆตะเลาะอยู่ดอกเห็ดน่ะ สวย ดอกนี้งามงามเบิ่งแน่ สะออนเด้ ดอกเห็ดแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ ตาขาวจั๊วะเลยจ้ะ งามคัก นี่จ้ะ มื้อนี้ได้อยู่โลนึงนี่ละ เพราะว่าเฮาฟ้าวจ้ะ คุณประกรณ์เพิ่นน่ะเฮ็ดเวียกจ้ะ คุณประกรณ์ลาวเฮ็ดเวียกแล้วจ้ะ มาแวะเข้าป่าจักบึดแล้วก็ฟ้าวเมือจ้ะนี่นะ ฟ้าวกลับบ้านแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานต่อจ้ะ เลยบ่ได้มีเวลาหาหลายจ้ะ ได้มื้อละเล็กละหน่อยก็เอา ว่าแต่ได้เข้าป่า ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วจ้ะ เดือนธันวาได้ส่ำนี้ก็พากันดีใจละ มายามมื้อเช้ามันก็หนาวก็เย็นอยู่จ้ะ แต่ว่าเวลาย่างป่าไปแล้วมันก็บ่หนาวบ่เย็นนะจ้ะ พอย่างเล่นอยู่ งาม แต่ดอกงามๆอยู่จ้ะ ดอกเฒ่าที่เอาบ่ได้ก็หลายดอกอยู่ แต่ว่าหมวกส้มหันหลายอยู่เด้อจ้ะ หมวกส้มหลายอยู่ Farang Fang Kong บ่เอานะ ดอกนี่ ตั้นงามแท้เถาะ ค่อยๆวางแน่ หัวสิหลุด ซอยออกหลาย อันที่มันแมงจ้ะ อันใดงามๆก็บ่เอาออกหลาย สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปตัดขาเห็ดยาวๆม่วนๆ เดี๋ยว Farang Fang Kong สิเฮ็ดคลิปตัดขา รวมคลิปตัดขาให้เด้อจ้าเด้อ รวมคลิปตัดขาม่วนๆยาวๆเลยเนาะจ้าเนาะ เบิ่งกันเพลินๆเลยจ้ะ คลิปตัดขาโดยตรงเนาะ เดี๋ยว Farang Fang Kong สิเฮ็ดให้ดอกจ้ะ นี่จ้า วันนี้ก็ได้แค่นี้จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Farang Fang Kong แหน่จ้า เปียมุตงก็ได้เด้
เปียมุตงสิเคลียร์ออก
<laughs> มื้อนี้อัน Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่า ย่างป่าอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ คุณประกรณ์ลาวเคลียร์เข็มออกจ้ะ เข็มออกจากเปียมือตรง
หน้าบ้านเราก็บ่ต้องเฮ็ดอีก
ลมหนาววีวี เดินป่าต่างออกกำลังกาย
โยลุกมือ
บ่แม่นมีแต่เฮาเด้อจ้ะ คนหลายหลายมื้อนี้ ย่างไปย่างมา จักคนหาเห็ด จักคนออกกำลังกาย หลายแท้หลายว่าจ้ะ ป่านี่บ่เป็นตาย้านจ้ะ ป่านี่มีแต่คนมาย่างออกกำลังกาย กลุ่มละ 30 40 ก็มี มื้อนี้คนมาแล่นบ่แม่นเป็นอัน 50-60 พุ้นดอกพ่อมึงเนาะ
แล่นเป็นกลุ่ม
เออ กลุ่มใหญ่บักใหญ่ๆหนึ่ง
คือเขาจัดงานนี่อย่างนี้แหละ คือเขาจัดกันเป็นพวกวิ่งมาราธอนนี่บ่ หรือหยัง ไปเป็นกลุ่มนะ
เคลียร์ออก เมือฮอดบ้านก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ เพิ่นมีหมู่อยู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวเอาไปทอดใส่ไข่กินแซ่บๆ
โอ้ย
ข้าวเหนียวร้อนๆ
เอานี่ได้แต่ขา
เวลาลวกแล้วเพิ่นจะอันตั้นคือเนื้อไก่นี่จ้ะ เห็ดอันนี้
คือหนังไก่ลวกนะ
คือเนื้ออกไก่นั่นเนาะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong แหน่เด้อจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อจ้า มื้อนี้มาเข้าป่าย่างเมื่อยแล้ว ไปพักผ่อนจากคุณประกรณ์ เราก็จะได้ไปทำงานของเราจ้า คุณประกรณ์ก็สิไปเฮ็ดงาน เฮาก็เมือล้างเห็ดกันต่อไป คุณประกรณ์ โอวา บ๊ายบาย